ឥឡូវមើលអាសៀម
អរគុណពូមក ខេត្តណា
អាចោ សៀមខ្ញុំអ្នកភ្នំពេញទៅមក ដើរលេង សៀមរាប
អូ មើលមើល មានមានអីផ្ដាំទៅវាមួយ
អឺឯងមើលទៅអាចោសៀមអត់ចេះនិយាយថៃទេដឹងតែ ឯងបាច់មកថាខ្មែរក្រទេ
អឺ ណែប្រាភាសាឡានសុំទាន
ហ្នឹងសាឡាន សុំទាន
អើយអើយនេះ
แม้ไอ้บอยกูหมั่นไส้มึงแต่เช้าเลยนะกูว่ากูจะข้ามเรื่องนี้ไปสักเรื่องหนึ่งนะ แต่มึงดันวกกลับมาพูดเรื่องเดิมอีกแล้ว มึงเอาหัวสมองที่ไหนคิดไอ้บอย พวกกูคนไทยเนี่ยด่าพวกมึงเหมือนหมูเหมือนหมาถ้ามึงมีแดกมีใช้และประเทศมึงรวยอย่างที่มึงว่าจริงๆเนี่ยมีเงินมีเงินมีเงินเนี่ยมีเงินแต่โคตรพ่อโคตรแม่ไอ้คนมึงคนรวยๆสิคนประเทศมึงเนี่ยเป็นคนจนเกือบครึ่งประเทศ หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยก็ได้อันนี้กูไม่รู้ แต่คนที่เขาไม่มีแดกน่ะไอ้บอยถ้าคนเขามีจะแดกจริงๆน่ะเหรอ เขาไม่มาเหยียบประเทศไทยหรอกเพราะกูด่าพวกมึงเหมือนหมูเหมือนหมาขี้ข้าขี้คอกทาสรับใช้แต่เพราะอะไรแรงงาน
นี่แหละครับท่านผู้ชม ไอ้บอย อวดร่ำอวดรวยนะครับบอกว่า นี่กัมพูชาที่นี่เขมร มีปั๊มน้ำมันน้ำมันเหลือเฟือไม่ได้ง้อคนไทย รถก็รถรวยกว่าคนไทยนะครับนะใช้ก็ใช้รถฟอร์ดเปิดประทุนนะครับนะ เล็กแซดเปิดประทุนโอ้โห เปิดประทุนตรงไหนไอ้บอย นะครับนะมาอวดว่าไม่ง้อคนไทยอย่างโน้นอย่างนี้นะครับนะบอกว่าน้ำมันเนี่ยมันก็เป็นปั๊มของปตท.นะครับก็เป็นเจ้าของของคนไทยอยู่แล้วนะครับนะ ไอ้บอยมันมันมันอวดฉลาดเนาะมันบอกว่ามันอวดรวยเจอคนไทยตอบกลับเป็นไงครับหน้าหงอยเนาะมารับชมคลิปของไอ้บอยนะครับแล้วก็พี่คนไทยเขาออกมาตอบไอ้บอยครับนะ
ឥឡូវមើលអាសៀម
អរគុណពូមក ខេត្តណា
អាចោ សៀមខ្ញុំអ្នកភ្នំពេញទៅមកដើរលេង សៀមរាប
អូមើ លមើលមានមានអីផ្ដាំទៅវាមួយ
អឺឯងមើលទៅអាចោសៀមអត់ចេះនិយាយថៃទេដឹងតែ ឯងបាច់មកថាខ្មែរក្រទេ
អឺ ណែប្រាភាសាឡានសុំទាន
ហ្នឹងសាឡាន សុំទាន ហ្នឹង
អើយ អើយនេះ នេះនេះនេះ
ហ្នឹងសាឡានសុំទាន។
នេះរថខោឋានมึงเออสวัสดีชาวโลกนะ อ่ากูพามาดูบรรยากาศนะ เนี่ยบรรยากาศแบบเนี้ย ปกตินะ ก็จะเห็นในปั๊มปตท.หรือ พี ที ที นั่นเองนะ อันเนี้ยมึงเห็นไหม เนี่ย รถอะ เนี่ยที่กูบอกว่า เวลาที่มีเทศกาลก็คือจะไม่มีที่จอดเลยนะ แต่ตอนเนี้ยมึงมาดูเนาะ រូបភាពតែយើងធ្លាប់ឃើញយើងធ្លាប់ឃើញនៅការ៉ា ភី ស៊ី ធី ណាតែពេលថាយើងមកដល់ស្គុនដល់ផ្លូវជាតិលេខប្រាំមួយដល់ផ្លូវព្រែកហ្នឹងគឺឡានរកកន្លែងចតបានបាទแล้วរូបភាពទាំងអស់ហ្នឹងគឺមកនៅការ៉ាសាំងកាល់តិចទាំងអស់ណាអាดูกันนะมึง Hello បង
អត់មានអ្នកសុំទានទេ
អូនេះសែអ្នកសុំទានមើលឡាននេះអូដល់កមកខាងណាពូ
មកពី សៀមរាប
មិន អូ
សុទ្ធតែអ្នកសុំទានសៀមរាប
អញ្ចឹងហ៎
អូ
អូដល់ ក
អូសុំ ទានច្រើនដល់ឡាន ចេះ
អរគុណ អរគុណ
ដឹងថាសត្រូវថៃដែរ
អូ
ខ្ញុំអ្នកឲ្យបេះដូងពេញចំហឹង ថៃស្អប់គាត់ខ្លាំងណាស់ដោយសារតែគាត់ជេរវាខឹងវាឃើញរហូតឲ្យបេះដូងរហូត
អញ្ចឹងហ៎ អឺគេគេស្រឡាញ់មកប្រទេសហើយ
បាទឡើងមកផ្ទះតែថៃស្អប់គាត់
ថៃស្រឡាញ់មកប្រទេស
អូថៃឡើងមកផ្ទះឥឡូវមើលអាសៀម
អរគុណពូមក ខេត្តណា
អាចៅ សៀមខ្ញុំអ្នកភ្នំពេញទៅមកដើរលេង សៀមរាប
អូមើល មើលមានមានអីប្រាំទៅវាមួយ
អឺឯងមើលទៅអាចៅសៀមអត់ចេះនិយាយថៃទេដឹងតែ ឯងបាច់មកថាខ្មែរក្រទេ
អឺ ណែប្រាំសាឡានសុំទាន
ហ្នឹងសាឡាន សុំទានហ្នឹង
អើយអើយ នេះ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 
ហ្នឹងសាឡានសុំទាន
เนี่ยรถขอทานนี่มึงดูแรมมีเปล่าฮะมีเปล่าเนี่ยกระบะสี่ห้าล้านบาทเนี่ยฮะ โอ้โหโอ้แฟนๆกูเยอะเลยนะนี่นี่นี่เห็นหรือยังเห็นหรือยังเนี่ยรถขอทานเหมือนที่มึงบอกก็แหละนะโอ้เต็มเลยเนี่ยมึงเห็นไหมพลังนะนะพลังประชาชนบ้านกูเนี่ยเขาทำให้พวกมึงดูแล้วเนี่ยเห็นไหมรถเนี่ยมึงจำได้ไหมปั๊มปตทที่ที่กูกูถ่ายวันนั้นอ่ะปั๊มนั้นอ่ะคือถ้าเป็นแบบวันเทศกาลเนี่ยคือไม่มีที่จอดเลยไอ้ตรงเนี้ยมันจะโล่งนะตรงนี้ที่จอดจะเยอะแต่ตอนนี้คือเต็มหมดแล้วนะนะเต็มหมดแล้วก็ขี่มาเจอเนาะเก็บมาฝากนะเดี๋ยวกูไปให้ดูอีกทีนึงนะเผื่อมึงไม่รู้จักเนาะเผื่อไม่รู้จักไอ้กระบะราคาสี่ห้าล้านเนี่ยเนี่ยเห็นไหมสุดยอดไหมเนี่ยนี่แหละกระบะที่กูบอกว่าราคาเนี่ยสี่ห้าล้านนะเนี่ยรถที่ไปไปกันนะก็ประมาณเนี้ยโน่นคนซื้อของเยอะแยะโอเคว้าวว้าวว้าวบายบาย
แม้ไอ้บอยกูหมั่นไส้มึงแต่เช้าเลยนะกูว่ากูจะข้ามเรื่องนี้ไปสักเรื่องหนึ่งนะ แต่มึงดันวกกลับมาพูดเรื่องเดิมอีกแล้ว มึงเอาหัวสมองที่ไหนคิดไอ้บอย พวกกูคนไทยเนี่ยด่าพวกมึงเหมือนหมูเหมือนหมา ถ้ามึงมีแดกมีใช้และประเทศมึงรวยอย่างที่มึงว่าจริงๆเนี่ยมีเงินมีเงินมีเงินเนี่ยมีเงินแต่โคตรพ่อโคตรแม่ไอ้คนมึงคนรวยๆสิคนประเทศมึงเนี่ยเป็นคนจนเกือบครึ่งประเทศหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยก็ได้อันนี้กูไม่รู้ แต่คนที่เขาไม่มีแดกน่ะไอ้บอยถ้าคนเขามีจะแดกจริงๆน่ะเหรอ เขาไม่มาเหยียบประเทศไทยหรอกเพราะกูด่าพวกมึงเหมือนหมูเหมือนหมาขี้ข้าขี้คอกทาสรับใช้แต่เพราะอะไรแรงงานพวกนั้นถึงมา ถ้าเป็นกูนะกูมีศักดิ์ศรีนะ กูจะไม่มาเหยียบเลยถ้าใครด่ากูแบบนี้แต่นี่คนไทยดีดนิ้วโป๊ะเหมือนหมามึงก็วิ่งมาทำงานกันเลยเหรอและที่พวกกูด่าพวกมึงมึงไม่เจ็บไม่แค้นเลยเหรอ เพราะอะไรมึงรู้ไหมไอ้บอยเพราะเขาไม่มีจะแดก เขาไม่มีจะแดกเขาถึงได้ต้องมาทำงานประเทศไทยเขาถึงต้องลักลอบเข้ามา มึงยอมรับบ้างสิกูก็ยอมรับ ว่าพวกที่เขาอาศัยแรงงานเขมรเนี่ยเขาก็ต้องเดือดร้อนเป็นธรรมดาอันนี้กูก็ยอมรับแต่มึงยอมรับหรือเปล่าว่าคนเขมรที่อยู่ในประเทศมึงเขาไม่มีจะแดกเขาไม่มีจะแดกเขาถึงพยายามจะมาทำงานที่ประเทศไทย ด่ามันหมูเหมือนหมาเขาไม่สนเพราะอะไรเพราะเขาอดอยากหิวโหย พ่อมึงอะรวยนักไม่ใช่เหรอทำไมเขาไม่มาช่วยเหลือประชาชนที่อดอยากอยู่ตรงนี้ล่ะปล่อยให้มาถูกแก๊สน้ำตาปล่อยให้มาถูกกระสุนยางทำไมล่ะพ่อมึงเคยทำอะไรปกป้องประเทศเอ่อประเทศชาติของมึงบ้างปกป้องประชาชนบ้างไหมมีไหม หน้าหมาเหมือนมึงไม่มีผิดเลยไอ้บอยกูหมั่นไส้จริงๆกูอยากเอาส้นตีนยัดปากมึงประเทศกูแค่ไม่มีคนงานแต่ประเทศมึงไม่มีจะแดกไม่มีข้าวจะสีแตกอันไหนมันหนักกว่ากันมึงคิดเอา
นี่แหละครับทุกคนไอ้บอยมันอวดปั๊มน้ำมันอวดร่ำอวดรวยนะครับเย้ยคนไทยเนาะ บอกว่าไม่ได้ง้อคนไทยไม่ได้ง้อน้ำมันไทยไม่ได้ง้อสินค้าไทยเป็นไงเจอคนไทยตอบกลับแล้วเจ็บไหมไอ้บอย นะ เป็นไงล่ะไม่ได้ง้อแต่ว่าลักลอบเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยมาเป็นขี้ข้ามาเป็นลูกน้องเออมาหาเงินอืมเป็นไงล่ะไอ้บอย